นิยายเรื่อง ร้านขายของเก่าหมายเลข10คำโปรย เจ้าจะต้องทำงานใช้หนี้และทำตามกฎคือ ห้ามสนใจเรื่องชู้สาว จงมุ่งแต่ขายสินค้าและจะต้องขายให้หมดเท่านั้น ข้าเป็นลูกจ้างไม่ใช่นักโทษนะเจ้าคะ มันจะไม่เป็นการจำกัดสิทธิไปหน่อยหรือ เพื่ออิสระท่องไว้ เรื่องย่อ ซึ่งเหมยหญิงสาวปริศนาที่เกิดอุบัติเหตุพลัดตกจากเขา โชคดีที่เจ้าของร้านขายของเก่าช่วยชีวิตนางไว้ นางฟื้นขึ้นมาในสภาพความจำเสื่อม และจะต้องทำงานชดใช้ค่ารักษาพยาบาล ดังนั้นนางจึงต้องทำงานเป็นลูกจ้างร้านขายของเก่าจำนวน10ชิ้น และจะต้องขายตามลำดับหมายเลข และตามราคาที่เจ้าของร้านกำหนดเท่านั้น หากนางขายได้ครบทุกชิ้นแล้ว นางถึงจะเป็นอิสระ ตัวละครหลัก ซวงเหมย ลูกจ้างที่ต้องทำงานขายของใช้หนี้ จือเหมย สาวใช้ประจำตัวซวงเหมย นางรับหน้าที่ที่ต้องช่วยซวงเหมยทำงาน เพื่อจะใช้หนี้ให้กับท่านป้าเหวยลู่เช่นกัน ท่านป้าเหวยลู่ เจ้าของร้านขายของเก่า บุคคลปริศนาที่ไปส่อหาสิ่งของมาขาย นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงจินตนาการของผู้แต่งเท่านั้น โปรดฟังเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ตอนที่1ของเก่าหมายเลข1ตอนแรก ตื่นได้แล้วเจ้าค่ะ ท่านจะต้องรีบเปิดร้านได้แล้วนะเจ้าค่ะ สาวใช้ผู้มีวรยุทธ์สูงนามว่าจือหมิง ได้รับมอบหมายจากเจ้าของร้านขายของเก่าหรือท่านป้าเหวยลู่ให้คอยรับใช้และคอยควบคุมความประพฤติของแม่นางซวงเหมย โห ตะวันยังไม่ขึ้นเลยนะ รีบเปิดร้านทำไมกัน ลูกค้าที่ไหนจะเข้าร้านแต่เช้า ซวงเหมยอยากนอนต่อ ถ้าท่านไม่ตื่น ข้าจะฟ้องท่านป้าไว้รุ่นจริงด้วย คราวนี้ท่านป้าได้เพิ่มสินค้าจาก10ชิ้นเป็น20ชิ้น คราวนี้ท่านได้กลายเป็นสาวทึนทึกไม่ได้ออกเรือนเป็นแน่ จือหมิงรีบขู่ เลิกขู่ข้าได้แล้ว ตื่นก็ตื่น ของเก่า10ชิ้นข้าก็ไม่รู้ว่าจะขายหมดหรือเปล่า ถ้าเพิ่มเป็น20ชิ้นข้าได้ขายของที่ร้านนี้ไปจนตายนะสิและของอะไรก็ไม่รู้มูลค่าก็แสนจะแพง ใครจะโง่มาซื้อ ข้าจะแอบลดราคาก็ไม่ได้อีก ซวงเหมยบ่น ข้าว่านะ ท่านเอาเวลาบ่น รีบไปทำธุระส่วนตัวเถิดเจ้าค่ะ จือหมิงกล่าว เจ้าเองก็เหมือนกัน ท่านป้าทำอะไรให้เจ้า ทำไมเจ้าถึงยังทนทำงานที่นี่อยู่ได้ ซวงเหมยสงสัย ข้าเองก็เหมือนท่านนั่นแหละ ข้าได้รับบาดเจ็บสาหัส และท่านป้าก็ช่วยชีวิตข้าไว้ ท่านป้าก็เลยให้ข้าคอยรับใช้และช่วยท่านขายของเก่าจำนวน10ชิ้นเป็นการใช้หนี้เจ้าค่ะ จือหมิงกล่าว แล้วเจ้าเป็นใครมาจากไหนล่ะ ซ่งเหมยอยากรู้ความเป็นมาของเพื่อนร่วมชะตากรรม ข้าเองก็จำอะไรไม่ได้เหมือนท่านนั่นแหละเจ้าค่ะ จือหมิงนึกอะไรไม่ออกเลยจริงๆ น่าแปลก ทำไมข้ากับเจ้าถึงได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะเหมือนกันนะ แถมความจำเสื่อมเหมือนกันอีกต่างหาก ซ่งเหมยสงสัย ข้าจะรีบไปที่บ้านท่านป้า เพื่อไปนำอาหารเช้ามาที่นี่นะเจ้าคะ ท่านรีบทำธุระส่วนตัวเถิด จือหมิงไม่อยากเสียเวลาอีก ข้าจะเปิดร้านรอก็แล้วกัน ซ่งเหมยเห็นว่าระยะทางระหว่างบ้านเจ้าของร้านกับตัวร้านมันไกลกันมาก จือหมิงพยักหน้าแล้วรีบใช้กำลังภายในกระโดดหนีหายไปทันที หลังจากที่หญิงสาวทั้งสองทานอาหารร่วมกันเสร็จ พวกนางก็รีบไปที่ห้องเก็บของและไปยกกล่องทึบหมายเลข1เพื่อขายสินค้าชิ้นแรก เพราะข้อกำหนดของเจ้าของร้านก็คือ พวกนางจะต้องขายของทีละชิ้น และขายตามลำดับหมายเลขเท่านั้น ดังนั้นพวกนางก็ต้องมาลุ้นกันว่าสินค้าชิ้นแรกจะคืออะไรกันแน่ กล่องแรกนี้เบามากเลยนะเจ้าคะ จือหมิงกล่าว กล่องนี้มีมูลค่าเท่ากับทองคำหนึ่งแท่ง มันต้องเป็นของล้ำค่ามากแน่ๆซ่งเหมยประเมินจากราคา ข้าจะเปิดแล้วนะเจ้าคะ จือหมิงลุ้น พ่อเปิดกล่องทั้งสองถึงกับอึ้ง เพราะมันคือจดหมายฉบับหนึ่ง จดหมายนี้มีมูลค่ามากขนาดนั้นเชียวหรือเจ้าคะ จือหมิงแปลกใจ เปิดดูเถอะว่ามันคือจดหมายอะไร ซ่งเหมยอยากรู้จริงๆ ไม่ได้เด็ดขาดเจ้าค่ะ นี่คือของซื้อของขายนะเจ้าค่ะ จือหมิงรีบส่ายหน้าเพราะกลัวสินค้าเสียหาย แล้วเจ้าไม่อยากรู้งั้นหรือ ซ่งเหมยกล่าว อยากรู้เจ้าค่ะ แต่ข้าอยากเป็นอิสระมากกว่า ข้าอยากเดินทางไปท่องยุทธภพมากกว่าที่จะมาขลุกอยู่ในร้านเก่าแก่แบบนี้ จีหมิงอยากรีบชดใช้หนี้ให้มันจบๆไป ก็จริงของเจ้า ซ่งเหมยเองก็เช่นกัน ดังนั้นซ่งเหมยจึงนำจดหมายปิดผนึกไปวางแสดงโดยวางบนดอกไม้หอมที่จัดไว้อย่างสวยงาม เพื่อให้จดหมายดูมีมูลค่าสูง และในระหว่างนั้นพวกนางก็ขายสินค้าเบ็ดเตล็ดไปด้วย เช่นปิ่นปักผม จี้ ป้ายหยก มีดสั้นไปพลางๆก่อน เพื่อไม่ให้พวกนางว่างจนเกินไป ผ่านไปหนึ่งชั่วยาม ลูกค้าหญิงสาวคนแรกก็เดินเข้ามา เชิญดูก่อนได้เลยเจ้าค่ะ จื้อหมิงเดินออกมาต้อนรับลูกค้า หญิงสาวที่เลือกปิ่นปักผมเรียบร้อย นางเหลือบไปเห็นจดหมายปิดผนึกก็เลยถาม นี่คือจดหมายอะไรงั้นหรือ ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันเจ้าค่ะ จื้อหมิงตอบไม่ได้ อ้าว แล้วท่านนำมาขายได้อย่างไร แล้วใครจะซื้อ แถมราคาแพงอีกต่างหาก ลูกค้าสงสัย ซวงเหมยได้ยินที่ลูกค้าคุยกับจือหมิงนางได้แต่ยิ้มและคิดในใจว่า แค่สินค้าชิ้นแรกก็ขายยากถึงเพียงนี้ นี่เจ้าของร้านตั้งใจแกล้งข้าหรือเปล่า ความจริงท่านป้าอยากให้ข้าขายของให้ไปตลอดชีวิตหรือเปล่านะ แม่นางสนใจจดหมายงั้นหรือเจ้าคะ จือหมิงรีบถือโอกาส ข้าจะเอาจดหมายไปทำอะไรล่ะ ข้าเอาทองคำแท่งไปซื้อเพชรนิลจินดาจะไม่ดีกว่าหรือ หญิงสาวรีบส่ายหน้าทันที จื้อหมิงยิ้มแย่ๆแล้วกล่าวว่า นั่นสินะเจ้าคะ พอเสมยได้รับอัดมาจากลูกค้าคนแรกที่ซื้อปิ่นปักผมก็เลยกล่าวว่า โอกาสหน้าเชิญใหม่นะเจ้าคะ สองสาวขายสินค้าเบ็ดเตล็ดจนถึงเย็นก็ยังไม่สามารถขายจดหมายปริศนาได้ ข้าว่านะ พวกเราแอบเปิดจดหมายดูเถอะ พวกเราจะได้ตอบลูกค้าได้ว่าเป็นจดหมายอะไร ซวยเหมยชวน แต่ถ้าสินค้าเปิดผนึกไปแล้ว มันอาจเสียมูลค่าได้นะเจ้าคะ จือหมิงกังวล สักพักท่านป้าเหวยลู่ก็เดินเข้ามาในร้าน อย่าทำลายสินค้าสิ นี่พวกเจ้าอยากอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตหรืออย่างไร ข้าแค่ดูเฉยๆเองเจ้าค่ะ พอดูเสร็จข้าก็แค่ใส่ซองใหม่ให้ดูดีกว่าเดิมไงเจ้าคะ ซวงเหมยรีบแก้ตัว วันนี้ข้ามาเก็บอาที่ขายสินค้าได้ เป็นไง ขายดีหรือไม่ ท่านป้าเหวยลู่รีบทวงอัด ขายได้เรื่อยๆเจ้าค่ะ นี่ไงเจ้าค่ะอัด ซวงเหมยยื่นห่ออัดให้เจ้าของร้าน เจ้าแอบยักยอกหรือไม่ ท่านป้าสงสัย ข้าไม่กล้าหรอกเจ้าค่ะ และข้าก็ไม่รู้ด้วยว่าจะนำไปใช้จ่ายอะไร เพราะท่านสั่งให้พวกเราต้องอยู่เฝ้าร้านขายของให้เท่านั้น ห้ามออกไปไหนเด็ดขาด สมัยกล่าว ดีมาก ในเมื่อพวกเจ้าซื่อสัตย์ ข้าจะบอกรายละเอียดสินค้าชิ้นแรกให้ฟังก็ได้ จดหมายนี้เป็นจดหมายบอกตำแหน่งขุมทรัพย์ อีก2 วันชาวเหลือ2 คนจะมาซื้อจดหมายนี้ ท่านป้าเหวยลู่ยอมบอก พวกเราเป็นชาวฉิน การขายสินค้าให้คนต่างแคว้น มันจะไม่กลายเป็นการทรยศชาติอย่างนั้นหรือเจ้าคะ จึงมีไม่พอใจ พวกเราเป็นแม่ค้านะ หาใช่ชายชาติทหารที่ต้องมาปกป้องแคว้นไม่ ลูกค้าจะเป็นชาวอะไรก็ตาม ขอแค่มีทรัพย์สินชำระค่าสินค้าได้ก็พอไม่ใช่หรือ ท่านป้าเหวยลู่ไม่สนใจ แต่ว่าจือหมิงกล่าวไม่จบเพราะสุเหมยกล่าวแทรก แล้วทำไมพวกเราไม่เปิดจดหมายแล้วไปตามหาขุมทรัพย์เสียเองล่ะเจ้าคะ บางทีมันอาจมากกว่าทองคำหนึ่งแท่งก็เป็นได้สุเหมยสงสัย แล้วพวกเจ้าอยากเอาชีวิตไปทิ้งอย่างนั้นหรือ พวกเจ้าอยากแลกด้วยชีวิตเลยอย่างนั้นหรือ การไปเอาขุมทรัพย์มันต้องเผชิญกับดักนานาประการนะ สู้พวกเรารับทองคำแท่งอย่างสบายๆไม่ดีกว่าหรือ ท่านป้าหวยลู่กล่าว หากชาวเหลียวได้สมบัติแคว้นฉินไปแล้วเจ้าคะ มันจะไม่เป็นการขายชาติอย่างนั้นหรือ จือหมิงก็ยังคงกังวล แล้วเจ้าคิดว่าการเคลื่อนย้ายสมบัติมหาศาลของแผ่นดินมันง่ายขนาดนั้นเชียวหรือ เดี๋ยวเหล่าทหารแคว้นฉินก็สืบได้เองนั่นแหละ เจ้าอย่ากังวลไปเลยนะ ท่านป้าหวยลู่กล่าว แล้วไหนคืออาหารเย็นพวกเราล่ะเจ้าคะ ซ่งเหมยก็เลยรีบเปลี่ยนเรื่อง ข้าให้ลูกน้องจัดเตรียมไว้ให้แล้ว พวกเจ้ารีบปิดร้านเถิด เดี๋ยวอาหารจะเย็นเสียหมด ท่านป้าหวยลู่จัดเตรียมไว้ให้แล้ว ท่านป้าหวยลู่ยืนดูสองสาวช่วยกันปิดร้าน นางคิดในใจว่า จื่อหมิง ขนาดเจ้าความจำเสื่อมไปแล้ว แต่สัญชาตญาณความเป็นทหารแคว้นฉินยังคงอยู่สินะ2 วันต่อมา เวลาเช้าตรู่ชายฉกรรจ์สองคนเดินเข้ามาในร้าน และเดินมุ่งตรงมาที่ซวงเหมย ท่านต้องการซื้ออะไรหรือเจ้าคะซวงเหมยสงสัย ชายคนหนึ่งวางทองคำหนึ่งแท่งไว้บนโต๊ะและชี้ไปที่จดหมาย อ๋อ ท่านจะซื้อจดหมายนี่เอง นี่ไงเจ้าคะ ซวงเหมยรู้สึกดีใจอย่างมากที่สินค้าชิ้นแรกขายออกไปได้ ชายคนที่มอบทองคำแท่งให้ไม่พูดพร่ำทำเพลง เขารีบเก็บจดหมายทันที จากนั้นก็มองซ้ายมองขวา ก่อนจะพยักหน้าให้ชายอีกคนให้รีบเดินออกจากร้านขายของเก่าไป ซ่งเหมยคิดในใจว่า โชคดีที่จือหมิงไม่อยู่นะ ไม่เช่นนั้นนางคงห้ามข้าขายจดหมายให้ชาวเหลียว และเหมือนท่านป้าเหวยลู่จะรู้ นางรีบเดินเข้ามาในร้านและแบมือทันที นี่ท่านตั้งตารอคอยลูกค้ามาซื้อจดหมายเลยหรือเจ้าคะซ่งเหมยแปลกใจ ใช่สิ ข้ากลัวเจ้ายักยอกทองคำแท่งไป ท่านป้าหวยลู่ไม่ไว้ใจ นี่เจ้าค่ะ ทองคำแท่ง ซ่งเหมยรีบยื่นทองให้ ข้าไปละ อีก2 วันค่อยเริ่มขายสินค้าหมายเลข2ก็แล้วกัน ท่านป้าหวยลู่กล่าว ท่านกลัวข้าขายสินค้า10 ชิ้นหมดไวหรือเจ้าคะซ่งเหมยสงสัย เปล่า พวกเจ้าจะต้องคอยรับมือกับปัญหาที่เกิดจากสินค้าหมายเลข1ต่างหาก ข้าลาแล้วนะ ท่านป้าไม่ตอบอะไรมาก นางรีบเดินออกไปจากร้านทันที เดี๋ยวสิเจ้าคะอธิบายให้ข้าเข้าใจหน่อยสิเจ้าคะท่านป้า ซ่งเหมยรั้งตัวท่านป้าไม่ทัน สักพักจือหมิงก็ยกห่ออาหารไปวางที่โต๊ะ มีอะไรอย่างนั้นหรือเจ้าคะจือหมิงได้ยินเสียงเจ้านายเอะอะโวยวายก่อนหน้า พวกเราขายจดหมายได้แล้วนะ ซ่งเหมยรีบพูด แล้วท่านป้าก็เอาทองคำแท่งไปแล้วใช่ไหมเจ้าคะ จือหมิงเดาออกเพราะนางเพิ่งจะเดินสวนทางกับท่านป้าไปไม่นาน ใช่ ซ่งเหมยพยักหน้า ข้าไม่เห็นด้วย ท่านไม่ควรขายจดหมายที่บอกที่ซ่อนสมบัติแผ่นดินให้ชาวต่างแคว้นรู้นะเจ้าคะ จือเหมยกล่าว ตอนนี้พวกเราเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะนะจือหมิง ถึงจะรักแคว้นมากแค่ไหน ก็ต้องทำตัวเองให้เป็นอิสระปราศจากหนี้สินเสียก่อน ซ่งเหมยกล่าว มันก็จริงเจ้าค่ะ จือหมิงก็เลยคล้อยตาม เพราะตอนนี้นางยังเอาตัวเองไม่รอดเลย ผ่านไปไม่นานชายสองคนที่ซื้อจดหมายไปก็กลับมาใหม่ พร้อมกับชักดาบและถามว่า เจ้าเอาจดหมายอะไรมาให้ข้า นั่นคือจดหมายของหยางเฟยที่บอกตำแหน่งที่ซ่อนขุมทรัพย์ฮะ แล้วจดหมายนั่นไม่ใช่หรือเจ้าคะ ซ่งเหมยตกใจ ชายคนหนึ่งปาจดหมายใส่หน้าซ่งเหมย นางก็เลยเก็บจดหมายที่ถูกขยำมาคลี่เปิดอ่าน นี่คือจดหมายสารภาพรักนี่ เอาจดหมายของแท้มาเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่อยากตายนะ ชายทั้งสองรีบหันดาบไปที่หญิงสาวทั้งสอง พวกเราไม่รู้เรื่องจริงๆนะเจ้าคะ ซ่งเหมยจนปัญญา คงต้องใช้กำลังสินะ ชายทั้งสองเตรียมเข้าจู่โจม จือหมิงใช้สัญชาตญาณรีบหยิบมีดสั้นที่อยู่ในร้าน เพื่อใช้เป็นอาวุธสำหรับป้องกันตัว นางได้ต่อสู้เพื่อรับมือชายทั้งสอง ในขณะที่ซ่งเหมยก็รีบไปหลบอยู่หลังฉาก เพราะนางเป็นเพียงผู้หญิงอ่อนแอคนหนึ่งเท่านั้น ซ่งเหมยได้แต่ให้กำลังใจสาวใช้อยู่ห่างๆและทึ่งในฝีมือการต่อสู้ของจือหมิง นางคิดในใจว่า เจ้าเป็นใครมาจากไหนกันนะ ทำไมฝีมือของเจ้าช่างเยี่ยมยอดยิ่งนัก ผ่านไปไม่นาน จือหมิงก็สามารถจับชายทั้งสองมัดได้อย่างสบายๆ พวกเจ้าจะโกงพวกเราอย่างนั้นหรือ ทองคำก็ให้ไปแล้ว ยังหลอกพวกเราโดยมอบจดหมายรักของหยางเฟยมาให้พวกเราอีก ชายคนหนึ่งกล่าว ซ่งเหมยเดินออกมาจากที่ซ่อนแล้วกล่าวว่า พวกเราไม่ได้โกงพวกเจ้าหรอก แต่พวกเราไม่รู้จริงๆว่าจดหมายนี้คือจดหมายรัก ข้าว่านะ ท่านกลับไปหาคนส่งมอบจดหมายนี้ให้ท่านดีกว่า และถามเขาให้รู้เรื่อง คนส่งมอบจดหมายตายไปแล้ว หลังจากที่เขาบอกให้พวกข้าเดินทางมาที่เมืองหนานโจวเพื่อมาซื้อจดหมายลับที่ร้านขายของเก่า จากนั้นเขาก็ฆ่าตัวตายทันที ชายคนหนึ่งเล่า สักพักก็มีชายชุดดำอีก5คนปรากฏตัวชายที่เป็นหัวหน้ากล่าวว่าไม่ต้องสนใจจดหมายแล้วแม่ทัพตงฉีได้ลำเลียงขุมทรัพย์ไปที่เมืองหลวงแล้วหยางเฟยมันทรยศพวกเรารีบกลับแคว้นเหลียวกันเถอะ สักพักชายคนหนึ่งก็ปาระเบิดควันแล้วรีบพาชายฉกรรจ์ที่ถูกจับมัดหนีไปด้วยกันอย่างรวดเร็ว น่าเจ็บใจนักเกือบจับพวกมันส่งทางการได้แล้วเชียวจือหมิงเสียดาย ดีที่พวกมันไม่ทวงทองคำแท่งคืนไม่งั้นพวกเราคงขายสินค้าชิ้นแรกไม่ได้ซ่งเหมยโล่งอก ท่านห่วงแต่ขายของอยู่นั่นแหละเจ้าค่ะจือหมิงบ่น ก็ข้าบอกแล้วไงว่าต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันซ่งเหมยกล่าว จดหมายรักมันเป็นยังไงเจ้าคะข้าอยากรู้จือหมิงอยากรู้ใจความในจดหมาย เจ้าเอาไปอ่านซะสิซ่งเหมยยื่นจดหมายรักให้สาวใช้อ่าน ข้าว่านะเจ้าคะมันต้องเป็นจดหมายที่หยางเฟยเขียนให้คนรักแน่ๆและเขาคงพลาดเลยส่งจดหมายสลับกันจือหมิงคาดเดา เปล่าหรอกเขาจงใจส่งจดหมายสลับกันมากกว่าซ่งเหมยตีความได้ ท่านรู้ได้อย่างไรเจ้าคะจือหมิงแปลกใจ ถ้าข้าเดาไม่ผิดนะหยางเฟยคงเป็นสายลับให้กับแคว้นเหลียวเขาคงหลงรักผู้หญิงที่ชื่อจางหวินมากจนกระทั่งยอมทรยศพรรคพวกแต่ถ้าข้าจำไม่ผิดแม่นางจางหวินก็คือบุตรสาวแม่ทัพใหญ่นางเป็นคนรักแผ่นดินฉินยิ่งชีวิต หยางเฟยเองก็เป็นชาวฉินเช่นกันแต่คงมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขายอมสวามิภักดิ์ให้กับราชาแคว้นเหลียว พอเขารู้จักชอบพอกับจางหวินทำให้เขาเริ่มสำนึกรักแผ่นดินฉินขึ้นมาดังนั้นการตัดสินใจครั้งสุดท้ายก็คือเขาจึงส่งจดหมายที่บอกตำแหน่งที่ซ่อนขุมทรัพย์ให้คนรักและนำจดหมายรักมาฝากให้ท่านป้าไว้ลูกขายแทนจดหมายล้ำค่านั่น ซ่งเหมยคาดเดาเหตุการณ์ ทำไมท่านเดาได้ละเอียดมากรู้เหมือนเข้าไปอยู่ในชีวิตของหยางเฟยเลยล่ะเจ้าคะจือหมิงสงสัย มันก็เป็นเพียงเรื่องคาดเดานะซ่งเหมยกล่าว แต่น่าเสียดายแม่นางจางหวินได้แต่งงานกับท่านแม่ทัพคนใหม่ไปแล้วนี่เจ้าคะจือหมิงรู้ข่าว น่าสงสารหยางเฟยนะ ซ่งเหมยรู้สึกเห็นใจชายที่ฆ่าตัวตายคนนั้น งั้นข้าจะส่งจดหมายรักนี้ให้กับแม่นางจางหวินเองนะเจ้าคะ จือหมิงอยากทำอะไรเพื่อคนตายบ้าง แล้วทำเพื่ออะไรกันล่ะ ซ่งเหมยไม่เข้าใจ อย่างน้อยก็ควรให้แม่นางจางหวินได้รับรู้ความรู้สึกของหยางเฟยบ้างนะเจ้าคะ จือหมิงอยากให้ความเป็นธรรมกับหยางเฟย ตามใจเจ้าก็แล้วกัน ข้าจะเฝ้าร้านขายของให้เอง ซ่งเหมยขี้เกียจห้ามปราม งั้นข้าไปนะเจ้าขา เจียงหมิงรีบใช้วิทยายุทธกระโดดหนีหายไปทันที ซ่งเหมยส่ายหน้าให้กับสาวใช้และคิดในใจว่า เจ้าเป็นจอมยุทธที่ผดุงความเป็นธรรมมาก่อนหรือเปล่านะถึงข้าห้ามเจ้ายังไงเจ้าก็คงไม่ฟังข้าอยู่ดี ณจวนแม่ทัพชางเว่ย แม่นางมาหาใครอย่างนั้นหรือ ถ้ามาหาแม่ทัพชางเว่ยหรือสามีข้าเขาไม่อยู่หรอก เขาลำเลียงขุนทรัพย์ไปที่เมืองหลวงป่านนี้ยังไม่กลับมาเลย จางหวินกล่าวกับจอมยุทธสาวแปลกหน้า เปล่าเจ้าค่ะ ข้ามาส่งจดหมายให้ท่านนี่ไงเจ้าคะ จือหมิงยื่นจดหมายให้กับแม่นางจางหวินหรือหูหญิงของท่านแม่ทัพชางเว่ย จางหวินเปิดจดหมายอ่านความว่า จางหวิน เจ้าเป็นหญิงคนเดียวที่ทลายกำแพงหัวใจของข้าได้ แม้ข้าจะไม่เคยบอกรักเจ้าสักคำ แต่ข้าก็พยายามสื่อด้วยการกระทำของข้า แต่นั่นคงสื่อไปไม่ถึงเจ้าสินะ เพราะเจ้าได้ตกลงแต่งงานกับชางเว่ยไปแล้ว ถึงกระนั้นข้าก็อยากบอกกับเจ้าว่าข้ารักเจ้าแต่เพียงผู้เดียว และจะรักตราบชีวิตจะหาไม่ สุดท้ายนี้ข้าขออวยพรให้เจ้ามีความสุข ลาก่อนตลอดกาล ยางเฟย